พลังงานแห่งเดือนสิงหาคม และตอนจบของปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเราคือสภาอาร์ทูเรียน พวกเรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน พวกเรามีข่าวดีมากมายสำหรับมนุษยชาติในเวลานี้ พวกเรายินดีที่จะประกาศให้พวกคุณทราบว่า พลังงานแห่งเดือนสิงหาคมที่จะมาถึงพวกคุณนั้น เต็มไปด้วยความรู้ปัญญาและแนวคิดดีๆ มากมายสำหรับพวกคุณทุกคน พลังงานเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้าถึงความคิดของจิตใจที่สูงส่งของคุณได้มากขึ้น พวกมันจะสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น มากขึ้น ตัวตนพลังงานต้นกำเนิดของคุณ และการดาวน์โหลดที่คุณได้รับอันเป็นผลมาจากการจัดตำแหน่งนั้นจะมีประโยชน์อย่างแน่นอน มากมายมหาศาล สิ่งต่างๆที่คุณแสวงหามาตลอดชีวิตนี้ อยู่ในการดาวน์โหลดเหล่านั้น คุณจะได้รับแนวคิดที่สร้างแรงบันดาลใจมากขึ้น มากขึ้น คุณจะมีความคิดเชิงบวกมากขึ้น คุณจะได้รับมุมมองที่ดีขึ้นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ มากมายที่คุณมองผ่านเลนแคบๆ มานานเกินไป คุณจะสามารถเข้าถึงแรงกระตุ้นที่มาหาคุณได้มากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้จะชัดเจนสำหรับคุณในแง่ของสิ่งที่พวกมันกำลังนำทางไปสู่ ความคิดและแนวคิดที่สร้างแรงบันดาลใจเหล่านี้นำไปสู่คำพูดและการกระทำที่สร้างแรงบันดาลใจ และคุณสามารถจะสร้างบทสรุปที่ดีกว่าให้กับปี สองพันยี่สิบสี่ อันเป็นผลมาจากพลังงานเหล่านี้ที่มาสนับสนุนคุณในการรับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคุณอย่างแท้จริง คุณอยู่ที่นั่นเพื่อรับแรงบันดาลใจ แล้วลงมือทำตามแรงบันดาลใจนั้น เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงความรู้สึกของการก้าวไปข้างหน้า คุณต้องการสัมผัสถึงความรู้สึกของการยกระดับจิตสำนึกและเปลี่ยนจิตสำนึกของคุณ คุณจะไม่เพียงแค่ต้องการเทเลพอร์ตตัวเองไปยังมิติที่ห้า แม้ว่าบางครั้งส่วนที่เป็นมนุษย์ของคุณอัตรา ต้องการให้เกิดการเทเลพอร์ตนั้นอย่างแท้จริงก็ตาม แต่คุณจะไม่มีวันปล้นการเดินทางของตนเอง และความสุขของการเดินทางอยู่กับคุณในตอนนี้ ในขณะที่คุณกำลังก้าวหน้าและเติบโตอย่างก้าวกระโดด ในช่วงเวลานี้ในการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ ดังนั้น พวกเราขอเชิญชวนให้คุณคาดหวังแนวคิดที่สร้างแรงบันดาลใจเหล่านั้นให้มากขึ้น และพวกเราขอเชิญชวนให้คุณคาดหวังว่าแรงกระตุ้นเหล่านั้นจะชัดเจนขึ้นเมื่อมาหาคุณจากภายใน การเข้าใจโดยสัญชาตญาณจะยากขึ้นสำหรับคุณที่จะเพิกเฉยต่อการก้าวไปข้างหน้า เนื่องจากพลังงานเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เหล่านี้กำลังจะมาถึงในขณะนี้และจะยังคงอยู่กับคุณตลอดทั้งเดือน แน่นอนว่าคุณมีประตูสิงโตเช่นกัน ซึ่งเปิดออก เปิดอยู่แล้ว และก็ยังคงเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เมื่อถึงวันที่ แปด สิงหา ประตูจะเปิดกว้างที่สุด และจะยังคงเปิดต่อไปจนถึงวันที่ สิบสอง ทั้งหมดนี้ช่วยให้คุณเชื่อม และเชื่อในความเป็นไปได้ของสิ่งที่พวกเรากำลังพูด และเนื่องจากประตูสิงโต คุณจะมีแนวโน้มที่จะนั่งพักผ่อน เปิดใจและรับสิ่งที่กำลังจะมาหาคุณ เพื่อรับใช้คุณ เพื่อช่วยคุณ เพื่อช่วยเหลือคุณในการเดินทางอันแสนสวยงามนี้ที่คุณต้องการไปสู่มิติที่ห้า แต่คุณกำลังใช้เวลาและใช้ชีวิตของคุณในตอนนี้ที่นี่คุณอยู่ และคุณต้องการความช่วยเหลือจากเบื้องบน ความช่วยเหลือกำลังจะมาถึง และเมื่อคุณใส่ใจกับความคิดและสัญชาตญาณเหล่านั้น และคุณทำตามความคิดเหล่านั้น คุณจะมีชีวิตที่โดดเด่น และจะทำให้คุณมีความสุขในหลายๆด้าน พวกเราคือสภาอาร์ทูเรียน และพวกเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลและเรียบเรียงโดยจิตวันเน็ต ขอบคุณครับ ผมฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ